สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blade and Soul นะครับผมโอ้วันนี้ไม่อยากจะคุยเลยคือว่ามันมีเจ้าตัว Soul Fighter นะฮะที่เพิ่งเป็นอาชีพที่เข้ามาใหม่เลยนะครับตอนนี้โอ้โหและเกมนี้ฮะเราจะเล่นผู้ชายไม่ได้จริงๆฮะเราต้องเล่นเป็นผู้หญิงอะทำไมถึงต้องเล่นเป็นผู้หญิงนะฮะสำหรับเกมนี้เลยก็คือเอกลักษณ์ของเขาน่าจะเป็นในเรื่องของตัวละครนะฮะแล้วก็ skill นะครับที่มีหน้าตาแบบว่าค่อนข้างแบ๊วนะครับแล้วก็ผู้หญิงนี่จะมีลักษณะแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับผมโดยเฉพาะเผ่ายุนเนี่ยฮะจะเป็นอะไรที่แบบว่า เซ็กซี่นะครับ ชุดที่แบบเอาให้มันแบบใส่มีเนื้อมีหนังหน่อยเดี๋ยวมันจะโป๊เกินไปมันจะไม่ดีฮะทำไมเวลาผมขยับมันต้องขยับตามกูด้วยวะนมเนี่ยไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆ <laughs> ไอการตั้งชื่อตัวละครเนี่ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบยากสุดๆเลยนะไอการตั้งชื่อตัวละครเนี่ย กูเป็นอะไรที่แบบโอ้ สามารถสร้างตัวละครนี้ได้ด้วยโอ้โหกูสร้างเลยครับชื่ออะไรไม่ชื่อเหี้ยชื่อตั้นรักนะฮะเราก็มาอยู่กันในเกมนะครับผมก็คุยไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปอีกทีตอนที่เราเป็นอิสระแล้วแล้วกันนะครับผมตอนช่วงนี้ฝึกใครๆเขาก็น่าจะฝึกกันไปหมดแล้วแหละสวัสดีครับตอนนี้ผมเวล8แล้วนะฮะตอนนี้กำลังมาเก็บชุดเจ้าตัว ผีกองกอยตอนนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้เก็บชุด เหมือนกับว่า ตีเอาไว้เก็บชุดไอ้เจ้า เขาเรียกชุดอะไรชุดผีจีนะ นะแล้วมันก็จะ drop เจ้าไอ้นี่มานะฮะตอนนี้ผมมีอยู่13อันเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันว่า เราจะได้ชุดหรือเปล่านะฮะแต่ว่าขอให้ได้ <laughs> ผมยืนตีมา 4-5 ตัวได้แล้วเนี่ย นะฮะแล้วก็พอเก็บไอ้เจ้าเม็ดไอ้เนี้ย <laughs> ผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าเม็ดอะไรนะครับเราก็เก็บมาเว้ยพอเราเก็บมาเสร็จแล้วเราก็รอสุ่ม เดี๋ยวกูไปเครื่องนู้นก็ได้แต่เครื่องนู้นมันมีคนใช้อยู่อ่ะฮะนี่เราได้ชุดแล้วครับผม เป็นไง มาดู ตอนนี้เราเวล8แล้วนะฮะเราจะ road to เวล20เพื่อไปลง dungeon นะฮะ dungeon โอเคฮะและจังหวะนี้นะครับโซ อะไรนะโซเซ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> โอเคตอนนี้ผมเลเวล20แล้วนะผมก็จะไปลงดันกับตี้ที่ผมไม่รู้จักนะฮะผมจะไปลงดันกับตี้ที่ผมไม่รู้จักเนี่ยแหละครับเป็นดันเวล20นะฮะชื่อดันว่ากองรบนะฮะกองรบทมิฬฝั่งใต้นะครับผม ก็รู้สึกว่าจะเป็น dungeon ที่เวล20นะฮะหลายๆคนชอบมาหาของเก็บกันนะง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับ Soul Fighter ตอนเวล20ก็ ตอนนี้ผมเปลี่ยนธาตุมาเป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะตอนแรกจะเป็นธาตุดินอยู่นะครับผม แล้วก็ทำ quest หลักมาเรื่อยๆจนถึง quest ที่จะเปลี่ยนคลาสนะฮะผมก็เปลี่ยนออกมาเป็นน้ำแข็งนะครับผม ดู skill ภายในเกมกันบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้ ผมว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ combo ได้ค่อนข้างงงตัวหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้ มันจะแบบเล่นยากๆหน่อยอะฮะ คือ skill เขาเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ฮะจริงๆเลยนะจากที่ผมเล่นมาลองเล่นดูฮะ skill เขาไม่ค่อยต่อเนื่องจริงๆ เสียงอะไรมันดังวะ ดูมันหน่วงๆไงไม่รู้เอาวันนี้ แปลกๆ <laughs> มันแปลกๆยังไงไม่รู้อะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับขออภัยจริงๆ พุ่งไปรอดจัดไป เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรวะพอจะคิวหมดที่ตายหาหมดแล้วอะไรวะ พุ่งไปดิพยาน ปกติคลิกขวามันจะรัวไม่ใช่เหรอวะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันจะเป็นความเร็วคือตอนผมจำได้ว่าผมคลิกขวาปุ๊บแม่งจะต่อยเป็นแบบโอ้โหหมัดเมาเลย รัวๆแบบรัวๆเลย เนี่ยมันรีเลย์ปะวะ ไม่รู้มันต่อยช้ามากเลยอะปกติมันจะเร็วนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมไม่ใช่ว่าเพราะโซหมดหรอกโซคือสีฟ้าใช่ไหม ผมไม่หมดเร็วขนาดนั้น เนี่ยดูดิมันช้ามากเลยอ่ะคืออะไรวะปกติมันเร็วกว่านี้ นี่กดก็ช้านะเนี่ยหรือว่าจะเป็นเพราะปิงเราขึ้นวะ ช่วงนี้ผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเน็ตบ้านผมไม่ค่อยจะดี เนื่องจาก อยู่ ดูดิกด skill มันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยเน็ตบ้านกู ดูดิฮะ <laughs> กด skill นี่โคตรดีเลย โอ้โหกูโดนอะไร โดนอะไรไม่รู้ ดูดิฮะ ผมกดอะไรไปนี่กดตัว Q แบบโอ้โหเฮียโคตรดีเลยเลยสัตว์ แล้วผมกดเลข2มาแล้วเนี่ย 7K ผมเล่นอย่างนี้เอาก็ได้ง่ายดีนะฮะ โอ้ skill โคตรอลังการนะครับผมพอเปลี่ยนเป็นเวทแล้วแหม
간이 경매가 시작되 었습니다.
อะไรวะโซอ่ะ โซซิล ใครอยากเอาไปเถอะ
경매를 양도하였습니다.
ผมกดผ่านนะครับผมกดผ่านไป ตอนนี้เราก็จะตีดันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะยิ่งลึกยิ่งเสียวนะครับผมสุดท้ายนี่จะมีบอสรออยู่นะ เนี่ยพอมาเยอะๆฮะโอ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวตายเหี้ย นี่ skill มัน delay อะฮะ จริงๆกดคลิกขวาจะเร็ว แต่ด้วยความที่น่าจะเน็ตผมไม่ดีด้วยแหละน่าจะเป็นที่เน็ตไม่ดีฮะ ด้วยความที่ผมเน็ตไม่ดีนะฮะก็เลยเห็น คุณค่า ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับผม เราจะเน้นจะ skill การโจมตีไปที่การไอ้นี่แล้วกันฮะ คือนักเวทตัวนี้จะตีแรงมากครับ คลิกขวาแค่แบบทีเดียวนี่เลือดแทบหายหมดดูเลย แรงจริงๆ ไปโก้ ไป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  รวมกับ skill เพื่อนด้วยนะ แต่เอาจริงๆผมว่า 1-1 ถ้าเล่นตัวนี้เป็นนี่ ผมว่าก็ต่อกรได้ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า skill combo เขาตอน เคาน์เตอร์กลับนี่มันก็กวนส้นตีนอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็น skill อะไรวะ กดใช้ไม่ทันวะ ผมต้องไปหาศัตรูที่แบบ พอสู้ได้หน่อย นี่เยอะๆต้อง ถีบล่างนะฮะ มาบ เข้ามาก็เข้าทางเลยฮะ คือ skill นี้ตัวมันจะแบบว่า stun เยอะเหมือนกันนะ เราต้องค่อยๆค่อยๆเลาะริมทาง <laughs> ค่อยๆเลาะริมทางเจออะไรกวาดนี่จะกวาดขี้ยาอ้าวอะไรวะพอหันมาดูอีกทีนี่ตายหาวแล้วเพื่อนนี่แม่งตีกันโคตรไวเลยเชี่ย ที่กว่าผมจะปั้นขึ้นมาเวล20ได้นี่ผมใช้เวลาประมาณ เกือบอาทิตย์เลยนะ ไม่ใช่ว่ามันขึ้นยาก <laughs> ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ช่วงนี้จะแบบติดเคาน์เตอร์ไงคือจะติดเคาน์เตอร์แล้วไม่ค่อยได้เล่นไงก็จะเป็นอย่างนี้ไงแม่ง คือแบบ นะ งานการไม่ทำไอ้พวกนี้ ไม่ใช่ไอ้พวกนี้กูเลยแหละ <laughs> งานการไม่ทำไง มัวแต่เล่นเคาน์เตอร์ไง กว่าจะครบวิว20นี่ล่อไปแบบแหมเป็นอาทิตย์ นะอู้อยู่ไงคุณจะอู้อยู่ จริงๆนะถ้าจะเล่นพวกแนวอลังการจริงๆผมว่าสายนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเวทเว้ย ต้องเปลี่ยนเป็นเวทปุ๊บแล้วใช้ skill ของเวทมันจะแบบดูอลังการงานสร้างดีฮะ ดูอย่าง skill นี้เป็นต้น นะ มีความหน่วงนะฮะมีความหน่วงเลยแม่ เจอ skill เข้าไปที เฮ้ยไป level up วะ
가
เฮ้ยไปเอาเถอะไอ้เหี้ย
양보하였
เซ็งว่ะ เซ็งอะไรวะไม่รู้กูพูดลอยๆ ผมก็คิดไปงั้นแหละ
지원이 낙찰받았습니다.
ผมเป็นคนซื่อครับผม
시작됩니다.
ซื่อแบบซื่อน่ารักไม่ใช่อะซื่อบื้อ
경로를 양보하여 낙찰받았습니다.
경매가 모두 종료되었습니다.
ตอนนี้เรามาถึงห้องสุดท้ายนะฮะเป็นห้องที่เราจะต้องไปจัดการกับบอสกองพันธมินฝั่งใต้นะฮะ มีสคริปต์ด้วยครับ เราไม่ต้องดูหรอกฮะเดี๋ยวไปดูบอสเลยทีเดียวง่ายดีนะครับผม ไปครับ go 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 ไปฮะ โดดลงมาแล้วกด spacebar หนึ่งทีให้มันบินนะ ถ้าลงมาเลยนี่ จะไม่ดีนะครับถ้าลงมาเลยนี่จะแบบ จะไปไกลฮะนั่งค่ารถแพงไม่ดีฮะ ตอนนี้มันรอคนเปิดอยู่ฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนเรา มาครบหรือยังตอนนี้รออีก2หน่วยนะครับผม มาแล้วนะฮะโอเค แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเวทครับผมจัดหนักจัดเต็มกับบอสไปเลยทีเดียวฮะ พยายามอยู่นอกวงแดงๆไว้นะจะปลอดภัยนะครับผม skill คลิกขวาของตัวนี้นี่บอกเลยว่า อุ้ยออกมาจากไอ้นี่ยังโดนอีกเหรอวะ งงเลยกูงงเลยกูโดบยาก่อนเลย
모약품이나 용기 등이 필요합니다.
อุ้ยเนาะอุตส่าห์ออกมาจากวงอะดูเนี่ยบอสจะตายหาเนี่ย อุ้ยเอ้าเฮีย โอเคบอสตายแล้วครับผม แม่ เอ้ยไม่ได้ easy มันยังไม่ตายนี่หว่า ก็ว่าอยู่ฮะเตะสกัดก่อนหนึ่งทีครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ต้องค่อยๆอุ้ยอุ้ยวงแม่ ไอ้นี่มันยุ่งยากจริงเลยต้องเล่นเวทนะอยู่ไกลๆไป ไอ้เฮียมันโดดไปไหนแล้วเนี่ยกูใช้ skill ปืนที่แม่งโดดหนีกูเลยอีชิบหาย stun ไม่หนึ่งทีเอ้ยตายกูตายเด้กูตายเด้กูตายเด้โอ้โหเพื่อน เจอพลังพิฆาต เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอสอยู่ไหนแล้วกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ดูมันตีเนี่ยครับดูมันตีเนี่ย
조건이 맞지 않아 사용할 수
skill ผมแม่งหมดระยะแล้วเนี่ย ตีไม่เข้าเลย ถ้าเทียบกับ สายเวทอีกสายนึงมันชื่ออะไรนะ ฟอร์ดถ้าเทียบกับฟอร์ดมาสเตอร์เนี่ย ผมว่าฟอร์ดมาสเตอร์ skill เร็วเลยนะ เร็วและแรงด้วยนะถ้าให้มันยืนตีจริงๆเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เราปราบกองรบทมิฬฝั่งใต้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม คลิกรับรางวัลก่อน
강의 경매가 시작되었습니다. 경 매를
โอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับSoul Fighter นะครับผมมันมาใส่กางเกงป่าวะฮะฮัลโหลใส่กางเกงปะ มีแต่กกนเว้ยโอเคซูมไม่เห็นหน้าพอแล้วกันนะอ่ะฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสายเวทนะครับ ผสม fighter
파티원이 연체받 았습 니다.
นะฮะขึ้นชื่อว่าเป็น Soul Fighter สายนี้นี่เองนะครับผมไม่ได้จะซูมดูข้างล่างแต่มันไม่ยอมซูมข้างบนให้กูเนี่ยฮะ มีหันหนีให้กูอีก เอ๊ะกวนส้นตีน โอเคนะใครที่สนใจก็สามารถลองไป
팀원이 낙하당했습니다.
ลองเล่นปั้นตัวใหม่กันดูนะครับ สายนี้เพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานนี่เองฮะโอเค ก็ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมเก้าอี้นะครับผม บ๊ายบาย